เจ็ดคนเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค แนะนำตัวกันหน่อยไหมครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราโฟร์อีฟ
โฟ
สวัสดีค่ะ มายด์ โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะโจริน โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะตาออม โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะ แฮนน่า โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะ พั้นช์ โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๊ะอาย โฟร์อีฟ ค่ะ
โอเค วันนี้เรามาโปรโมทเพลงใหม่กันเนาะ ชื่อเพลงว่า
เบลชาค่ะ
บาชา
นี่อยู่ในอัลบั้มชุดที่สอง
ชุด
ใช่ป่ะสาม
สาม
สาม
แล้ว
ค่ะ
ใช่
อ๋อออกมาสองอัลบั้มแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอ้ไวมากเลยอ่ะ นี่เป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้มใหม่อัลบั้มชุดที่สาม
อันนี้
ซิงเกิลที่สอง
ซิงเกิลที่สอง
นี่ก็โอ้โหผิดหมดเลย พูดอะไรมาผิดหมดเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค ซิงเกิลแรกคือเพลงอะไรนะตอนนั้น
ข้อยก
ข้อ
ข้อ
เว้น
ยกเว้น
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 อ๋อ
ค่ะ
โอเคเพลงนี้เป็นซิงเกิลที่สองอ่าเบลชาคืออะไรฮะ อธิบายหน่อย
เอ่อมันเป็นตัวมันเป็นสแลงค่ะมาจาก about you
อื
ค่ะก็คือถ้าแบบอย่างในเนื้อเพลงมันจะมีท่อนที่ร้องว่า
ม
don't want all my time to be about ya ก็คือแบบตามความหมายเลยค่ะว่าไม่อยากให้เวลาของฉันเนี่ยเสียไปทั้งหมดแค่เรื่องของเธอคือความหมายเพลงแบบเป็นแนวๆนั้น
อืม อื ม อืม แล้วแล้ว mood and tone เพลงนี้เป็นยังไง สนุกสนานหรือว่าเป็นยังไงฮะ
จริงๆเป็น mood ที่สนุกสนานด้วยแหละค่ะเพราะว่าด้วยความแบบว่าเหมือนแบบ
อืม
เราคิดได้แล้วอะเข้าใจว่าเรา
อ่าอ่า
เราแบบโอเคฉันคิดได้แล้วว่าฉันจะแบบเนี่ยอย่างที่พี่มายบอกไม่เออโฟกัส
โฟกัสกับตัว
โฟกัสกับตัว
กับตัว
เอง
เองแล้ว
เองโน่นนี่ก็เลยแบบแล้วใน
อืม
เอ็ม วี ก็จะมีความแบบปาร์ตี้กับเพื่อนนิดหน่อยแบบรักเพื่อ่นรักตัว
ใช
เป็น
เองดูแลกัน
mood เพลงแบบพลังบวก
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อเป็น
ใช่
ใช่
เพลงพลังบวกเนาะโอเค ผ่านมาสองอัลบั้มนี่ผล ที่ได้รับเป็นยังไงบ้างครับ การตอบรับแฟนๆอะไรอย่างนี้
โอ้ ก็เกินคาดมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าครอบครัว โฟร์อีฟ โฟร์ ไอ ของพวกเรานี่ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่โตขึ้นพอ
ใช่
อืม
สมควร
ใช
อืมอืม
่
อืม อืม คือตอนนี้แฟนของแฟนคลับอะไรก็เหนียวแน่นดี
<laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วช่วงเวลาที่แบบที่ที่เราห่างหาย มันต้องมีช่วงหนึ่งที่ต้องหยุดไปอะเนาะช่วงช่วงสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ย
อ่าใช่
อืม
แต่ละคนทำไปใช้เวลาทำอะไรกันบ้างอะช่วงนั้น
ความจริง
ทำสิ่งนี้นะคะ
เออช่วงโควิด
ใช่ค่ะ
ใช
เราก็ทำงานค่ะ
่
ใช่ค่ะ
work from home กันซะส่วนใหญ่ซูมร้องเพลงเต้นอะไร
อืม
ใช่
กันอยู่
อืม
ใช
แล้ว
อืม อืม่ก็ทำงานทำนู่นทำนี่ไป รวมไปถึงทำอัลบั้มนี้ด้วยป่ะในช่วง
เอ่อช่วงอัลบั้มนี้เหมือนจะพ้นมาแล้ว
โควิด
ใช
โล่งๆขึ้นมาแล้วนิดนึงค่ะแต่ว่า
่
อืม
อัลอัลบั้มที่แล้วมากกว่าที่แบบ
ใช่ใช่
โดนซะเยอะ
แน่นๆนิดนึง
อืม
ใช่
มันทำให้เราสะดุดอะไรมาความเป็นความกับสถานการณ์โควิด มันทำให้แบบว่าความสดใสแล้วเลยมันลดหายลงไปหน่อยมาแบบว่าต้อง social distancing ต้องแยกกันต้องได้ไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆอะไรเงี้ย
อ่า ก็ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องนั้นตรงที่ว่าอ่ะเราไม่ได้แบบเจอแฟนคลับตัวเป็นๆมากสักเท่าไหร่
อืม
อ่า
เพราะว่า
ใช่
เราก็เดย์มาพร้อมกับช่วงแบบอ่ะโควิด
โควิด
เออ
เจอคนเยอะๆไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่า
เออ
อืม
พอช่วงนี้หลังๆเหมือนแบบอ่ะเริ่มซาแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปเจอคนมากขึ้นแล้วก็แบบว่าได้ไปแบบ entertain คนค่ะ
อืม
อืม
อ่า ช่วงที่เราทำวงก็เป็นช่วงเป็นช่วงโควิดพอดีป่ะ
ใช่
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 ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าแจ็คพอตพอดีเออไม่
แจ็ค
ใช่ค่ะ
ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอ
แจ็คพอต
ใช่แจ็คพอตเลยค่ะ
แฟนๆคราวนี้พอแบบว่าพอไม่ได้เจอกันนานๆแล้วแฟนๆเวลาเขาเจอเรา feedback เป็นไงบ้างฮะการตอบรับความรู้สึกเราก่อนดีกว่าความรู้สึกเราที่ได้เจอแฟนๆในช่วงที่แบบว่าไม่ได้เจอกันนานๆหรืออะไรเงี้ย
อืม
โอ้ก็ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากค่ะ การจะเจอแฟนคลับแต่ละครั้งคือเหมือนเราแบบตั้งตารอวันนั้น
อ่า อืม
เพราะ
มากๆ
อืม
เราไม่ค่อยได้เจอ
มีวันใช่คือแบบปกติเราก็จะทำแบบออนไลน์ให้คนดูผ่านออนไลน์แต่จะมีอยู่แบบช่วง
อ่าอ่าอ่า
เดือนที่ผ่านๆมาเนี่ยแหละค่ะ จะมีอยู่สักสักช่วงเดือนหนึ่งที่จะแบบได้เจอแฟนคลับบ่อยกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็แค่นิดเดียว <laughs> ยังไม่ได้เจอบ่อยขนาดนั้น ก็คือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ ดีใจที่แบบเหมือนได้ซิงก์กันแล้ว แล้วมันแบบมัน
มันได้รับพลังอะนะคะ
มันเออมันได้รับพลังมากกว่าเห็นในออนไลน์
อืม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  ได้รับเจอกันสดๆก็ดีกว่าเจอในออนไลน์แหละเนาะ
ใช
ใช่
่
ใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างเพลงนี้เนี่ยเพลงนี้มีอะไรพิเศษมาสำหรับแฟนๆมา
ใช่
อุ้ย
ก็ความพิเศษก็เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษล้วนค่ะใช
ใช่คิดทั้งเพลง
อืม
เป็นเพลง
เลย
อืม
่
ค่ะ
แรก
อืม
อืม
อ๋อไม่เคยอ๋อเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่เราทำเป็นภาษาอังกฤษล้วน
ใช่ก่อนหน้านี้ก็มีเพลง
ใช่ใช่
Forever แต่ว่ามันก็จะมีภาษาไทยมาปนๆกัน
Forever
อืม
อืม
เพราะว่าตอนแรกเราตอนแรก Forever ก็ plan จะเอาอังกฤษล้วนเหมือนกันแต่
อืม
อืม
ด้วยความที่ว่าเรายังวงใหม่ เราเลยแบบว่าเอองั้น
อืมลงตัวกว่าอืม
เอาภาษาไทยไปปนนิดหน่อยเดี๋ยวกลัวโดนนู่นนี่นั่น แต่พอมาครั้งนี้
ดูนี่นั่นคืออะไรโดนนู่นนี่นั่นคือโดนอะไร
นู่นนี่นั่นก็แบบว่าอาจจะกลัวคนแบบคิดว่าแบบ
ยังไม่เก็
อ่
เออใช่
ตหรือ
อ๋
ยังไม่ค่อย
ว่า
า ใช
อ
get taste เท่าไห่ร่เพราะว่าเราก็แบบทำเพลงแต่ละครั้งมันไม่ซ้ำแนวกันเลยอะค่ะ
ใช่
อ่า
คือแบบเราลองเสียงทุกอย่างเราไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเพลงนี้
ค่ะ
mass เราต้องทำแค่อย่างเดียวคือเราทำทุกอย่างเลยค่ะเพื่อ
อ่า
อืมใช่
ลอง
อะไรใหม่ๆ
แล้วก็พอมารอบนี้เรารู้สึกว่าโอเคทำสากลไปเลยเพราะว่าหลังๆเริ่มมีแบบแฟนๆจากต่าง
ชาวต่าง
ใช่
ชาติ
ชาติ
ใช่
เริ่มมาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
อืม
เผื่อมีเพลงสักเพลงให้เขาแบบฟังแล้วเข้าใจบ้าง
อ่า
อืมอืมอืมก็เลยทำเพลงนี้เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆมันมันจะมันทำงานยากขึ้นหรือง่ายขึ้นยังไงบ้าง
อืม
จริงๆไม่ค่อยยาก
ถ้า ถ้าพูดใน part ของแบบทีมที่ทำงานด้วยอะค่ะค่อนข้างจะเป็นเอ่อพี่ๆที่เราเคยร่วมงานมาก่อนแล้วอยู่บ้างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำงานค่อนข้างจะ
อืม ครับ
ง่ายมากใช่
flow ในตัวของมันเองอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าถามใน
อืม
part ของแบบการเป็นเพลงภาษาอังกฤษใช่ไหมคะมันยากไหมก็
อืม
ก็ไม่นะ
ความจริงก็ไม่ได้
ใช่ไม่ไม่
รู้สึกต่างจากเพลงก่อนๆเท่าไหร่เพราะเราจะมีการแบบว่า
ใช่
work กับ
ซ้อมก่อน
ใช่
งานอยู่
อยู่แล้ว
work กับ
แล้ว
อื
งานก่อนอยู่แล้วค่ะ
เขาจะให้เพลงมาให้เราไปซ้อมให้เราไปทำการบ้านมาก่อนอยู่แล้วค่ะ
ม อืมได้หมดทุกภาษา
ก็ก็เป็น challenge ดีใช่
อืมท้าทายดี
ค่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ะ
แล้วเป็นไงบ้างปล่อยออกมาแล้ว feedback เป็นไงบ้าง
อืมกระแสตอบรับ
ก็ดีนะ
เกินคาดนะ
ดีมากใช
เพิ่งปล่อยมาเมื่อวาน่
อืม
เพิ่งเปิดเมื่อวาน
แต่ว่าในคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็ชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติเยอะ
ใช่ต่างชาติ
ใช
เยอะ
เยอะ
อ่าอ่าส่วนใหญ่เป็นมาจากไหนฮะชาวต่างชาติเนี่ย
่
หลาย
โอ้
อู้หลากหลายประเทศเลย
หลายหลายโซน
ใช
เหรอ
มากเลยค่ะ
ค่ะใช่
หลาย
่
อืม
มากค่ะ
แล้วได้ได้ได้แบบเขาได้บอกไหมว่าเขาแบบว่าเขาชอบอะไรเรา
ก็บางคนก็แบบว่า บางคนที่มาใหม่ต่างชาติ อุ้ยฉันเพิ่งเจอสาวๆกลุ่มนี้ ชอบเพลงมากเลยจะติดตามไปเรื่อยๆ โฟร์ อีฟ ประมาณนี้ ใช่ก็จะมี feel ประมาณนี้คน่ที่แบบติดตามใหม่
ใช
หรือว่าบางคนที่ติดตามมาก่อนหน้านี้คนที่แบบถ่าย
อ่า
reaction ที่เป็นต่างชาติอะไรแบบนี้เขาก็จะแบบว่า
อืม
เยอะขึ้นอืม
เออชอบที่แบบโฟร์
อุ๊ยเซอร์ไพ
อีฟ แบบ
อ่าใช
รส์
เออเพลง่สากลล้วนแล้วเขาเข้าใจแล้วก็มันทำให้เขารู้สึกแบบได้รับ energy จากเราด้วยว่าแบบเออ
อืม
เขาฟังรู้เรื่อง
แบบ ใช่เขาฟังรู้เรื่องแล้วก็แบบ เอ็ม วี นี้จะเป็น เอ็ม วี ที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบมีคอมเมนต์ติเราน้อยมากๆแบบแทบจะหาไม่เจอเลย
อ่าใช
เหรอฮะ
่
ใช่
ที่ผ่านมาแสดงว่ามีมีโดนติอยู่เรื่อย
มีค่ะ
ก็มี
ก็มี
เร
มี
ื่อยๆ
บ้าง
ค่ะคือ
ค่ะ
ๆ
บ้าง
ทุกครั้งที่แบบ
คำติคำติที่แบบแรงที่สุดที่พอจะพูดออกอากาศได้คือเขาติเราว่าอะไร
อุ๊ย
โห
ส่วนมากน่าจะเป็นแบบเรื่องหลังบ้านมากกว่า ว่าแบบอาจจะมี่ปัญหาเล็กๆน้อยๆแบบอย่างเช่นแบบปัญหาลงรูปแต่รูปเบลออะไรประมาณ
ใช
อ๋อ
นี้เออมันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ
ใช่ปัญหาแบบ
ใช
แต่ว่า
ใช่ใช่
่
ก็ไม่ซีลบแล้วลงใหม่ได้
เบลอก็ไม่ได้ แล้วมันไงเวลาเราเจอคอมเมนต์ที่มันแบบว่าตอนสมัยเราทำอัลบั้มแรกอัลบั้มชุดที่สองเนี่ยเราก็ยังใหม่ๆใช่ไหมเวลาเราเจอคอมเมนต์ที่มันแบบว่าอย่างเงี้ยมันบั่นทอนกำลังใจไหมมันทำให้เรา
อ๋อค่ะ
หนูว่า
ยังไงบ้าง
เราแชร์ความบั่นทอนนั้นแล้วหารเจ็ดค่ะมันก็เลยไม่ได้ไม่
เออใช
อ๋
ได้ห่นักมากแบบ
ใช
อ
เราแบบมาแชร์กัน
่
เราไปด้วย
เราแบบ
ถูกต้อง
กันเราไปด้วยกัน
ไม่เยอะใช่ไหมพอเอาพอเอาโอ้คิดดีมากเลยอ่ะ
ใช่ ค่ะ เราตัวหารเยอะค่ะ
ไม่แต่แต่ว่าทำจริงๆค่ะเพราะว่า
ใช่เราคุย
ใช่เรามาคุยกัน
ใช่
กัน
ตลอดว่าแบบ
เพราะแบบเพราะแบบสุดท้ายแล้วอะค่ะแบบว่าใน
อืม
part ที่มันมีคอมเมนต์แย่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคอมเมนต์ดีๆอยู่ด้วยเหมือนกันอันนั้นเราก็คูณเจ็ดเหมือนกันค่ะ
อืม อ๋อนั่นเขาก็คูณเจ็ด
เออ
อ๋อโอเค
พูดดี
โอเคโอเคโอเคแล้วก็แล้วแล้วเราเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเก็บมาคิดอะไรสักเท่าไหร่เราก็ทำงานของเราไปแล้วก็พยายามพัฒนาไปเรื่อย
คือในส่วนที่ติแล้วแบบส่งเสริมเราเราก็รับฟังก็
ก็ใช
อืม
ค่อยๆปรับกัน
่
ใช่
ไปแต่อันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ไม
ไม่ใช่แล้ว
่ไม่น่าใช่
เอ๊ะ
เราก็ไม่ค่อย
อะไรเงี้ย
แปลก
แบบ
เราก็
สนใจ
ติเพราะว่า
ไม่ค่อย
อ่ะ
แค่อยากติเฉยๆมันก็จะมีประเภทนี้ด้วย
เทค ใช
ๆเหรอ
ใช่
่
ติที่อยากติเฉยๆนี่มันคือไง
แต่เรา แบบต้องหาข้อให้มาติให้ได้
อ๋อโอเค
อ๋อ
คืออาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่แฟนๆเราแต่ว่าเราก็แบบเราไม่ได้ take action มากเราแค่แบบว่าบางคนติเพราะอยากให้เราพัฒนาก็มีเราก็เก็บสิ่งนั้นเพื่อพัฒนาคือส่วนมากเราจะแบบว่า
อืม อืม
take action กับพวกคอมเมนต์มา
ใช่ก็
อืม
มากกว่า
ก็ balance เอาค่ะสุดท้าย
ๆ
อืม
แล้วมันก็อย่างอย่างอย่างที่เห็นว่าบางทีมันแบบคำติชมหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
อืม
อืม
มันเอฟเฟกต์กับงานเราอยู่แล้วเรารู้ๆกันอยู่ก็
อืมอืม
balance ค่ะเราแบบเรารับมาคิดมาใส่ใจได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนที่เราทำไม่ได้เขาก็ต้องเอ่มยอมรับด้วยเหมือน
ค่ะ
อืมอืมอืม
กันเพราะบางทีในในความเป็นจริงแล้วมันมีทั้งส่วนที่ทำได้และทำไม่ได้อะไร
อืม
อ่าโอเค
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่
แล้วก็อย่างเพลงเนี้ยเพลงนี้พอแบบว่าเป็นเพลงเพลงสากลล้วนใช่ไหมเป็นเพลงภาษาอังกฤษล้วนก็ได้แฟนเพิ่มเพิ่มขึ้นข้างนอกนี่คนที่แบบแฟนไทยเขาเป็นอย่างว่าไงบ้างเพลงนี้เป็นกระแส
เฮ้ยแฟนไทยก็ happy นะ
เขาก็ happy
ใช่ happy ค่ะเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่ใช่
ใช่เขาก็
ใช่
ใช่ใช่
ฮือฮากันเต็มเห็นแบบมีใน Twitter แบบสี่สิบสองประเทศพูดถึงเราอะไรเงี้ย
ใช
เหร่
เขา
ใช่
ติดเทรนด์โลกเมื่อวาน
เขาก็ดูดีใจไปกับเราที่แบบว่าเรามี
อืม
ใช
แฟนต่าง่ชาติอะค่ะใช่
อืมอืมอืมตอนนี้แบบว่าแบบว่ามีโปรเจกต์อะไรไปแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไปสู่ต่าง
ต่างประเทศเหรอคะ
ต่างประเทศ
ประเทศอะไรอย่างงี้บ้างไหม
โอ้ตอนนี้ก็
ตอนนี้
จริงๆยังไม่มีใช
ยังไม่มี plan เลยค่ะ
่
อืมอืมแต่มัน
แต่ว่า
ก็เรา
ในประเทศก่อน
น่าจะเกิด
ใช่เราค่อยๆหาลู่ทาง
อืม
อืม
กันไปค่ะ
โอเคโอเค
เผื่อว่ามีต่างชาติสนใจติดต่อมาได้
เออก็ติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้ four eve
อ่าพูดถึงมิวสิกวิดีโอหน่อยฮะมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เป็นไงบ้าง เรื่องราวการถ่ายทำอะไรสนุกสนุกเล่าให้ฟังบ้าง
อ่า อ่าเอาเอาตรง เอ็ม วี นี้บอกเลยว่าทุกคนสนุกและ enjoy มากตั้งแต่กระบวนการของการทำเพลงเลยจนกระทั่งมาถ่าย
อ่า
เอ็ม วี ค่ะ
อืม
ก็อ่ะถ้าพูดถึงใน part ของ Story เอ็ม วี มันจะเป็น feel อย่างที่บอกไปว่า
อืม
Girl Talk ก็คือว่าเหมือนกับเราทั้งเจ็ดคนอะไรเงี้ยอยู่ใน Penthouse แล้วก็มาแบบเมาส์มอยอารมณ์แบบว่า
อืม
เพื่อนหญิงพลัง
ซุบซิบซุบซิบ
ผู้
หญิง
ใช
หญิงพลัง
อ๋
่
หญิง
ผู้หญิงเมามอย
แล้วก็จะมีแบบว่าเราแบบอารมณ์เหมือนไปอยู่หลัง
อ
stage
อืม
เป็น feel เออ
เตรียมขึ้นเวที
ดูแลตัวเอง
ใช
สวย
แต่ง
่ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปนิวยอร์กเพื่อไปถ่ายรูปเออกับบิลบอร์ดของเราได้แล้วก็เลยยกที่นั่นมาตั้งใน
นิวยอร์ก
เอ็ม วี ของเรา แล้วก็เป็นซีนสุดท้ายที่เราใส่ชุดนี้ค่ะ
อื ม อ
ใช่
ใช่
ืมโอ้ เอ็ม วี ก็น่าติดตามเนาะนี่เพิ่งปล่อยไปเมื่อวาน
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม feedback ก็อย่างที่บอกที่ได้เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องภาพลักษณ์เรื่อง look อะไรอะคราวนี้เรามีเปลี่ยนแปลงอะไรมา
ก็อย่างชุดเนี้ยค่ะ
อืม
อย่างชุดสูทอ่ะเป็นเป็นเป็น
อืม
ชุดสุดท้ายในเอ็ม
ลุคที่ใช่มันคือ
วี
ใช่
ชุดไทยใน เอ็ม วี แล้วก็เป็น ชุดสไตล์ที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลย
อืม
อืม
ใช่สุด
ใช่ของโฟร์อีฟ
ใช่
เดิมทีเราเป็นยังไงปกติตอนนี้
อุ๊ยเราเราเป็นหลายอย่างมากเลยค่ะ
อ๋อเหรอเป็นมาแล้วหลายอย่างเหรอ
แนว
หลายแนวมากค่ะ
ใช่
แต่ยังไม่เคยใส่สูท
ใช
ใช
ยัง
ทำไมทำ
่
่
ไมคราวนี้ถึงแบบว่าลุคถึงมันมีถึงดีไซน์ถึงออกมาเป็นแบบนี้คอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงฮะ
มันมันเป็นเรื่องจาก
อืม
เราฟัง
การ
ภาพแรกที่
เพลง
request
เราฟังเพลงมากกว่าค่ะเหมือนเราฟัง
อืม
ฟังดนตรี
เพลงแล้วเราแบบเฮ้ยเรามองว่าภาพว่า
รู้สึกว่า
อืม
ถ้ามันเป็นใส่สูทมันน่าจะเท่เนาะเข้า
เออ
ใช
กับเพ่ลงอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
ขอไปกับทางค่ายว่าเอ้ยขอใส่สูทสักหนึ่งเซตได้ไหมคะ
แบบยับยับไปนะแล้วก็ขายผ่าน
อืม จริงๆเป็นไอเดียพวกเราเองที่อยากใส่สูท
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
เหมือนมันเกิดจากการคุยกันเองเจ็ดคนค่ะแล้วก็แบบ
ใช่ใช่
เออ
อยากลอง
ขอทางผู้ใหญ่เขาใช่แล้ว
ใช่
ขอไปก็ขอขอคูณเจ็ด
ทางผู้ใหญ่เขาก็
นะคะ
ขอ
ใช่ขอบคุณ
คุณ
ขอเป็ด
เจดค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ
กระซิบกระซิบ
ก็เลยก็เลยต้องผ่านก็จะได้ใส่กันทุกคนแล้วเป็นไงบ้างใส่สูทแล้วรู้สึก เวลา
แฮปปี้
perform หรือเวลา
ดีนะคะ
ใช
นั้นแล้วรู้สึกเปลี่ยนแปลกไปจากเดิมมะ
่
โอ้ยังไม่ได้ลองเลยค่ะเพราะว่าก็เพิ่งเพิ่งปล่อยเพลงมาเมื่อวานยังไม่ได้เต้นที่ไหนเลย
อ๋
แต่ก็มี
ใช
อ
เย็บๆบ้างก็ได้โอเคอยู่
่
ตอนถ่าย เอ็มวีก็โอเคนะ
มันแบบ
เออตอนถ่าย
อืม
เอ็ม วี อะไรเงี้ย
ใช่โอเค
ใช่
โอเคเลยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าแบบตัวเองแบบ
องค์ลง
เท่
องค์ลง
ใช่องค์ลงว่าแบบพูดไปแบบโอ้ที่นี่ที่ไหน
ใช่ เออ รู้สึกเฟี้ยว
องค์ลง
บวกกับฉากบวกกับไฟอะไรอีกอะไร
ใช่
อืม
เงี้ย
ก็ได้อีกมูดหนึ่งดีค่ะ
อืม
อืม ที่บอกว่าเป็นเป็นมาหลายมีหลายลุคหลายอย่างแล้วอะไรเงี้ยลุคไหนที่เราชอบสุดที่รู้สึกว่าเป็น โฟร์อีฟ ที่สุด
โอ้
เป็น โฟร์อีฟ หรือว่า
เป็นโฟอีฟที่สุด
เลือกยากมาก
ชอบหมดเลยอ่ะ
เป็นโฟร์อีฟ หรือว่าเป็น ตัวเราล่ะ
เป็นตัวเราทุกครั้ง
อ๋อ
ชอบหมดเลยอ่ะอืม
คือแต่ละคนไม่ค่อยเหมือนกันอ่ะคือแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วแต่ความชอบ
อืม
คือเราใส่มาหลายเป็นร้อยชุดได้เลย
ใช่
เราใส่
ใช่
มั้ง
มาเยอะม
เยอะ
เราใส่ไม่เคย
าก
มาก
ซ้ำเลย
เออเราใส่ไม่
<laughs>
แต่ว่าทุกชุดที่ทำออกมาใน
เคย
เอ็ม วี ค่อนข้างที่จะดึงตัวตนของพวกเราออก
ใช่ใช่
อ่าใช
มาได้อยู่แล้วทุ่กเพลงเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอ่ะอย่างอย่างสูตรนี่มันดึงอะไรในตัวไม้ออกมา
ค่ะรู้สึกว่า เราทะมัดทะแมงแล้วก็ หมายชุดเราทะมัดทะแมงไงขอโทษจริงๆเออแต่ว่ารู้สึกว่าเท่ขึ้นค่ะหมายถึงแบบใน
อ่าอ่า
part ของการแบบว่า ไม่รู้สิยืนแล้วมันดูมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยไม่หนูไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นแค่มวลความรู้สึกส่วนตัวนะคะใช่แค่รู้สึกว่ามันได้
อ่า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  แค่เรารู้สึกไงกับมัน
มันได้ vibe นั้นมันได้ vibe ความแบบ
อืม
ใช่
เออ masculine ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โจลินล่ะโจลินพออยู่ใน
อืม
ของหนูหนูว่าพอ
ลุคนี้แล้วรู้สึกไง
เป็นต้นคริสต์มาส
คือลุคหนู
ยังยังไงแม่เดี๋ยวปิดไฟ
คือลุคหนูส่วนใหญ่มันจะดูเท่อยู่แล้วค่ะมันพอ
อืม
อืม
มันมาอยู่กับสีเขียวก็จะกลายเป็นแบบเออดูเท่ไปด้วยแล้วก็
อืม
มีสร้อยอะไร
ผู้หญิงเท่เป็นผู้หญิงเท่
<laughs> มีสร้อยอะไรเงี้ยค่ะก็โอเคแต่วันนี้ไม่ได้ใส่เนคไทมา
ใช่บวกผมบวกอะไร
อ่า
อ๋อจริงๆจริงๆต้องมีเนคไท
มันจะดูเท่
ความจริงมีเนคไทแล้วก็มีผ้าโพกหัว
ด้วย
อืม
ผมไม่มาไม่ครบอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันมันจะยมก่อนค่ะ
มันจะยม
มันจะยม
ก่อนที่จะ
ทั้ง
ค่ะ
มาถึงที่
วัน
อ๋อ
นี่
กลัวแบบไม่อยู่
โอเค
เนี่ยยมละ
โอเคตาออมนะฮะเป็นไงบ้างพอตัวเองมาใส่ชุดลุคละลุคนี้
<laughs> ก็ เออของตาหนูก็
สูท
ของตาหนู
ตาหนู <laughs> ของตาหนู
มีดอกไม้ด้วย
ของหนูนะคะก็จะมีความแบบสีสันหน่อยจะ
ออมชอบแบบรวมหลายๆอย่าง
ใช่พี่ออมเป็นคนแบบนี้
ใช่ใช่จะ
รวมแล้วรอดอ่ะ
เป็นคนที่แบบว่า
ใช่
มีหลายสีสันในตัวเป็นแบบ จิตจาดแบบแบบสีสันจิตจาดแล้วก็จะมีดอกไม้ที่แบบ
ทุกสี
ค่อนข้าง <laughs> ขัดกับสูตรอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
เออทำไมถึงต้องมีดอกไม้ด้วยอ่ะชอบเหรอ
คือหลายคนมีนะ
เปล่าค่ะเพราะว่า
เพราะว่าลุค
ของหนูก็มี
เออ
ตาออม
แต่ว่าไม่ได้เอามา
น่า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 จะ
นั้น
ด้วย
ด้วยลุคของหนูค่ะปกติเวลาเออ costume ลุคของหนูจะเป็นชุดแบบชุดฉาดอยู่แล้วค่อนข้างชุดฉาด
ใช่สายแฟร์นิดนึงก็คือถ้าเล่นบอลลูนสีตอมชนะนะคะสีเยอะมาก
ใช่ ใช่
จริง
จริง
อ่าแล้วแฮนน่าล่ะครับ ในลุคนี้เป็นไงบ้าง
คือหนู คือปกติหนูมีดอกไม้สีขาวตรงนี้แล้วก็มีสูททับอีกตัว
อัน
อืม
อันนี้ปอกเปลือก
คือก็ไม่ก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเป็นคนที่แบบใส่อะไรก็รอด
วันนี้มาเบา
เออ
เออ
แต่หนูอะเป็นคนที่ชอบอะไรเรียบเรียบเรียบ
อ่
อืม
เรียบแต่ว่าส่วนมากจะโดนจับแบบอะไรฟุ้งๆเพราะด้วยหน้าเรามันแบบ
า
น่ารัก
แงกแบบเนี้ยพอเราใส่อะไรฟุ้งๆมันยิ่งดูแบบแงกเข้าไปอีกไง
อืม น่ารัก
ๆอ่าอ่าอ่า
แล้วพอเพิ่มสีแดงคือหนูไม่ค่อยใส่แบบอะไรที่มันดูแรงๆหรือว่าแบบ
อืม
แซซี่นิดนึงพอเราใส่มันรู้สึกว่าแบบ
แต่ยูชอบสีแดงใช่ปะล่ะอืม
ใช่เป็นคนชอบสีแดงมากแล้วก็บวกกับืกุหลาบขาวด้วยมันเลยแบบ
อ ม
อืม
เป็นตัวของตัวเองมาก
โรเซนบูม
อ๋อ
ใช่เพราะเกี่ยว
อืม
เออ
กับชื่อตัวเอง
เออ
กุหลาบขาวต้องไปดูใน เอ็ม วี เอ็ม วี
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
น่าจะ
อยาก
เพราะ
น่าจะ
เห็น
ตอนนี้ลืมอยู่นั่นมันเหี่ยวก่อน
เป็นคลิป
<laughs> มันเหี่ยว
พันธุ์ล่ะครับพันธุ์เป็นไงบ้าง
ของพันก็
ลุคนี้
เออรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่จะแต่งแต่งตัวแบบเลท่อหล่อเท่
เฮ้ย
ซึ่ง
แล้วเดี๋ยวทำไมต้องปวดเข่านะไม่เข้าใจ
รอคอย มันมันติดปากไง
เป็นกิมมิค
อ่า
เออ
เป็นกิมมิค
กิมมิก
อ่า
รู้สึกว่ารอคอยวันที่จะได้แต่งตัวเท่ๆมานานแล้วค่ะ เพราะปกติอาจจะชอบแบบว่าเป็น
อืม
feel มีความเป็นผู้หญิงน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ซะส่วนใหญ่ซะมากกว่าแล้วก็
อืม อ่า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 
เอ็ม วี นี้ได้ใส่สูทครั้งแรกก็ดีใจค่ะ รู้สึกว่าแบบเออตัวเองก็หล่อเหมือนกันนะเว้ย
มันแมนหน่อยเนาะ อื ม
ไม่เรากิมมิคเขาอ่ะเขาจะมีความแบบสาวเซ็กซี่อยู่ไม่ข้างใน
นาง ดูนักมายากลอ๋อ
อ่
เป็นแบบ
ข้างในเออใช
า
ซีทรู
เ
่
ใช่
ออ
อ๋อซ่อนไว้ซ่อนไว้ซ่อนไว้
คือเป็นสูทแต่ก็ยังแบบซ่อนความเปรี้ยวไว้
ซ่อน
อืมอ่ะแล้วคนสุดท้ายอาอายเป็นไงฮะในลุในลุคนี้
ก็ถ้าพี่พันธุ์เป็นสูตรแล้วซ่อนความเปรี้ยวหนูก็เป็นสูตรแล้วซ่อนความหวานค่ะ
เออ
ชบาแก้วของ
อืม
เออ
พี่
ใช่ปะ <laughs> อะไรพี่ต้นคิดมาก
โอ้กลายเป็นเซนตาคลอสเลย
แต่ใช่ค่ะคือปกติด้วยความที่หนูเป็นน้องเล็กด้วยค่ะหนูก็จะมีความแบบ
สดใส
สดใสหวานหวานและส่วนมากในวงหนูมักจะได้สีชมพูด้วยก็เลยแบบยังคงเป็นสีชมพูอยู่ผนัง
แต่มันเข้า
อ๋อ
ห้องบ้านหนูก็สีชมพู
กับยูนะ
<laughs> สีชมพูนี้เลย
พอพออะไรดูเป็นเด็กก็ต้องเป็นชมพู
แต่มันเข้ากับยูไง
ใช่แต่มันก็เข้า
หมดอะ
เออ
กับอาร์
ใช่
โอเคทุกคนก็
เข้ากับอาร์
happy กับลุคนี้ดีดูดูดูเหมาะสมดีเนาะเท่ๆอ่ะพูดถึงงานที่เราจะไปทำงานด้วยกันหน่อยงาน
happy ค่ะ
Cat T-Shirt ใช่ไหม
ครับ
ใช
ใช่
่
อ่าเราจะมีโชว์ด้วย มีอะไรเป็นพิเศษไหมแบบบุยใบอุบอิบได้นิดหน่อยอะไรอย่างงี้มา
ก็ในงานนี้ทุกคนก็น่าจะเจออะไรที่แบบเซอร์ไพรส์
สไป
แน่นอนเซอร์ไพรส์เพราะเราเองก็เซอร์ไพรส์ตัว
Surprise
เออ
เอง
อ่าอ่า
ก็คือเป็นงานใหญ่พอสมควรที่พวกเราได้ขึ้นตื่นเต้นมากๆเพราะอยากขึ้น
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
อืมใช
มากๆเลยค่ะกับงาน
อืม
่
Cat นะคะบอกเลยว่าเฟี้ยว
อืม
เออเฟี้ยว
แต่
ถ้าทุกคนอยากดูพวกเราและวงอื่นๆ
อืม
สามารถซื้อบัตรได้แล้วที่นี่เลยติดต่อ
ใช่แล้วครับ
อยู่ของนี้
ขายหมดแล้ว
อ่า The Ticket
ใช
Application The Ticket และ
่
The Ticket dot
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
com นะครับ
มาดูเราได้ค่ะ
อืมค่ะ
ขายเสื้อยืดด้วยป่ะ มีเสื้อยืด
ขายค่ะ
ขายค่ะ
ไปขาย
ใช่ค่ะเอา
ขายขาย
ขาย
ไปขายกันเองป่ะ
ไปค่ะ
อ่า น่าจะเป็นทางทีมงาน
กำลังตกลงกันอยู่ใช
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องแบบว่าหลังบ้าน
่
กำลังเลือกเลือกอยู่ค่ะ
เขาว่าเขายังไงกันแน่
ใช
อืม่อืมอืมอืมแต่อย่างน้อยก็มีเสื้อมีเสื้อ
ตัดสินใจกันอยู่
โฟร์ อีฟแหละ
ใช่ใช่ค่ะ
เย้
มีค่ะ
คุยตัวเบลเริ่ม
อืม
โออีฟแล้วเป็นหน้าเราแบบอีฟ
โฟอีฟ
คือนอกจากไปงาน Cat T-Shirt แล้วไปงาน Cat Expo เก้าด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม Expo เก้าก็จะ
ใช่ค่ะ
Expo นี่เคยไปยังเคยไปไหม
ยังไม่เคยนี่เป็น
ยังไม่เคยเลยค่ะ
ยังเลยค่ะ
ครั้งแรกที่
เพิ่งเคยมาขึ้นคอนเสิร์ตก็ปีนี้
นี่จะเป็นครั้งแรก
ใช
เลยค่ะ
ใช่
ใช่
่
ใช่เพราะว่าแบบอย่าง
อืมอืม
งานนี้เป็นงานที่สอง
ปีที่แล้วเราโดนโควิดซะตลอด
อืมอืมอืม
เลยปะ
สามป่ะ
เป็นงานที่ใหญ่ ที่เราได้ขึ้น
อืม
เออใช่
รู้สึกดีใจมากอยากขึ้นมากค่ะ
พฤศจิกายนเนาะ Cat Expo เก้า
Yes.
ก็กดบัตรได้เช่นเดียวกันที่แอปพลิเคชัน The Concert และ The Concert dot com นะเมื่อกี้ผมพูดผิดเหรอ พูดว่าอะไร
The Major
The Ticket โอ้ย
เดี๋ยวทิเก็ต
บรรลัยจักรโอเค อ่ะฝากผลงานหน่อยครับ โฟร์ อีฟ ฝากซิงเกิลเบลชาแล้วก็ <laughs> ฝากเสื้อยืดฝากงาน Cat T-Shirt ฝากงาน Cat Expo อะไรได้หมดเลยฝากอะไรก็ได้ฝากได้หมด
ค่ะ
เชิญ
บาย
โอเคค่ะก็ฝากเพลงล่าสุดของพวกเราด้วยนะคะ
ไปสนีย์
ชื่อว่าเพลงเบ้าชานะคะ ปล่อยไปแล้วนะคะ เมื่อวานก็สามารถฟังได้ในช่อง YouTube ของ โฟร์ อีฟ นะคะ
อืม
เย้
งานแคทค่ะงานแคท
ค่ะ อ่าค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ พวกเราก็จะมีไปงาน Cat Expo แล้วก็ Cat T-shirt ใช่ก็รอติดตามกันด้วยนะคะ
แคท T-shirt ใช่
พวกเราเตรียมตัวไปแบบเต็มที่มากๆ มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ซื้อบัตรได้นะคะ มาเจอกันเยอะๆนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
เจอ
โอเค
อยากเจอทุกคนนะ
กันเยอะๆนะครับ
แล้วก็ติดตามเพลงได้ที่ Cat Radio ด้วยนะครับ เพลงใหม่เบาชา
เย
แล้วไป้ไป T-shirt จะไปลุคนี้เลยปะเป็นสูตรนี้เลยปะ
อุ้ย
เอา
รอติดตามค่ะต้องรอ
ต้องรอต้องรอ
เรา
ติดตาม
ติดตาม
ติดตามนะโอ้โห
เพราะโฟอีฟไม่เคยใส่ชุด
ใส่ชุดซ้
ไม่เคยใส่ชุดซ้ำโอเค
ซ้ำ
ใส่มาเป็นร้อยชุดแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
โอเค อ่ะ วันนี้ขอบคุณ โฟร์อีฟ นะครับแวะมาที่ Cat Radio นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันงาน
ค่ะ
Cat T-shirt และ Cat Expo เนาะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ฟังกันครั้งแรกที่ Cat Radio ด้วยกับซิงเกิลใหม่ของ โฟร์อีฟ นะครับ ซิงเกิลที่สอง อัลบั้มที่สาม ถูกแล้วเนาะ โอเค เบลชาครับ
New Cat.